เห็ดระโงกครับ
ระโงกจ้ะ
โอ้ย คือเป็นจุ่มอยู่ จุ่มนี้ก่อนซะก่อน ไข่เพิ่นก็มีเนาะ
พี่น้องจ้ะ
หมู่หนึ่งครับ ผึ้งไข่ครับ ป๊าด พี่น้อง
เป็นแดงๆ อยู่จ้ะ
เห็ดก่อก็เกิดใหม่อยู่เนาะ
จ้ะ
กำลังงามครับรุ่นนี้ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับพี่นี่
หลายดอกเลยจ้ะ ดอกงามๆ เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 12 เดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็มาหมายใดสาวก้อย
จ้าพี่น้อง พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านดงเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าละจ้า ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้า สิหมานเห็ดหยังกันจ้า ไปจ้า
ไปครับ ก่อแดงจุ่มแรกครับ ก่อแดงครับ จุ่มที่สองครับ
สองดอกจ้ะ โฮมนี่ เมื่อวานบ่เห็นเนาะ แดงขามเนาะ
หาแล้วครับ ออกก็ออกพร้อมกันเบิดทุกเห็ดเนาะ
จ้ะ
เวลาเบิดก็สิเบิดพร้อมกันครับ
ดอกกำลังงามเนาะ
เห็ดระโงกครับ
ระโงกจ้ะ
โอ้ย คือเป็นจุ่มอยู่ จุ่มนี้ก่อนซะก่อน ไข่เพิ่นก็มีเนาะ
พี่น้องจ้ะ
หมู่หนึ่งครับ สิออกเบิดทุกเห็ดอีหลีเนาะ
แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่แฮงอันนี้เนาะ
ตอนนั้นเกิดในโพนเนาะ เป็นแต่ดอกใหญ่ดอกงามครับ ตามหลักเห็ดเกิดในโพนนี่ดอกสมบูรณ์เด้เนาะ
จ้ะ ที่ทางพี่บ่าวนัดไป เกิดนำปวกเลยเนาะ
พ่อนี่เป็นจะมีเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
ปวกมันอยู่ครับ พี่สองกอยไข่หนึ่งทั้งลุ่ม ขาวๆ นั่น นั่นละ
ว่ามันจิ้มเห็ดเผาะ พี่บ่าวนัดเด้อ ไข่ใหญ่อยู่เด้นี่ แม่นบ่นี่
แตกมันเห็ดเผาะ
เห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ คันแม่นเพิ่นจูม
คันจูมสิงามเนาะ
จ้ะ
อู้ หมู่นี้หลายเติบครับ หมู่นี้
หลายเติบเด้บ่าวนัด
ออกขามโพนมาเลยเนาะ ออกผ่ากลางอัน ผ่ากลางโพนมาเลยครับ
เป็น 20 30 พุ้นจ้ะพี่น้อง
ส่วนหลายสิเป็นไข่เนาะ
จ้ะ เป็นขาวๆ อยู่
เป็นขาวๆ ครับ เกิดเป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ
เบิ่งทีละครับ
พี่น้อง
ออกแบบติดกันเลยครับ
อู้ ยังอยู่ตัวนี้
คันจูมคือสิงามเนาะ
จูมสิแบบจุ่มแรกที่เฮาเก็บเลยเนาะ พี่ เอาไข่ใหญ่ส่ำหนึ่งบ่เนาะ ไข่น้อยก็สิปกไว้จ้ะพี่น้อง
แดงหนาครับ ป๊าด พี่น้อง
เป็นแดงๆ อยู่จ้ะ
เห็ดก่อก็เกิดใหม่อยู่เนาะ
จ้ะ
เกิดเป็นบางฮ่มครับ บางฮ่มก็บ่ออกครับ
ดอก
เมื่อวานนี้ก็ได้ไปสองจูมเนาะ
บังใบไม้บ่เนาะ เมื่อวาน
เมื่อวานบ่เห็นครับ
กำลังงามเนาะมื้อนี้
ผึ้งไข่ครับ ผึ้งขาลายครับ
เกิดนอนๆ ตัวนี้
ว่าแต่มันล้มเนาะ
จ้ะ
ก่อแดงครับ
ขาแบบยาวจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ
เห็ดหน้าแลครับ
มาพ้อเป็นหมู่แล้วเนาะ ได้เก็บแต่หม่องละดอกจ้ะว่าหั่น ขายาวเนาะ
วานบ่ได้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่เพิ่นบ่ออกครับ
สองไข่จ้ะ
จูมน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกใหญ่เนาะ
ระโงกข้างทางครับ
ไข่กำลังไข่ สองไข่จ้ะ พ้อหมู่ใหญ่ๆ คือหมู่เก็บนั่นบ่เนาะ หมู่นั้นใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง ไข่น้อยเพิ่น
จูมมันครับ เหลือครึ่งหนึ่งครับ จูม ผึ้งแดงครามครับ บ่ทันพ้อเป็นหมู่ปานใดเนาะ
จ้ะ
พ้อหม่องละดอกครับ ไข่เห็ดระโงก
เป็นไข่จ้ะอยู่นี่
ระโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ ระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง
หม่องนี้เคยเก็บรอบก่อนครับ ข้างทาง
นี่จ้ะ คุณบ่าวนัดทางหน้า
ไข่น้อยเพิ่นสกอยเอาไว้ก่อนบ่
จ้ะ
ครับ เอาออกบ่ซ้ำรอบก่อนมาได้เนาะ นี่สกอยไต่
หลายเติบอยู่เด้บ่าวนัด
ไต่อันนี้
อ้าว เนาะ
หากหอยเต็งเพิ่นครับ
โอ้ย หมอเกินแฮงเนาะ ตั้งตาใหม่ก่อน นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ เพิ่นเกิดสีแล้ว
แม่นเบิดบ่นะ
แม่น แตกๆ ปานเห็ดเผาะเอาโลดบัดนี้
คันจูมนี่มันสิได้หลายเติบแล้วบ่เนาะสกอย
จ้ะ จูมก็บ่ยากเนาะ
ส่วนหลายเป็นไข่ครับมื้อนี้ ไปพ้อหมู่แรกครับ มีแต่ไข่ครับ พ้อสองสามหมู่แล้วเนาะ
ออกใหม่บ่เนาะ
เห็ดระโงกเห็นสองสามหมู่แล้วครับ เห็ดระโงกเหลือง
มีแต่ไข่เนาะ แต่ละหมู่เลยจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ พี่จ้ะ ดอกนี้ ขาใหญ่ๆ แดงนะจ้ะ
เกิดหลายหลาก หลากหลายเห็ดอยู่เนาะ
จ้ะ
รอบนี้ครับ บ่จักเห็ดปวก เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งครับ เห็ดก่อ เห็ดแดง เห็ดขาวนี่ก็มีแน่อยู่ครับพี่น้อง อย่างละเล็กละน้อยครับ เห็นอยู่บ่ แดงนะครับ
แดงนะจ้ะพี่น้อง จูมแนวนี้งามเลยนะ
จูมงามเนาะ
จ้ะ ว่ามันเห็ดก่อ
ระโงกขาวครับ เห็ดระโงกครับ
พี่จุ่มโอไข่หนึ่งแล้วนะ
กำลังสิเริ่มเนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อครับ
ลุ้นกันเบิ่งเนาะ สิเกิดส่ำใดจ้ะพี่น้อง
ผึ้งขาลายครับ เพิ่นใหญ่เบิดเนาะ
จ้ะ เป็นเหง้าเลยจ้ะพี่น้อง
ระโงกครับ โอ้ มื้อนี้พ้อเห็ดระโงกดีเนาะสาวพลอย
มาแต่จูมหนึ่ง สองจูมพี่น้อง นี่อีกจูมหนึ่ง
เมื่อวานนี้บ่พ้อเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้คือจั่งพ้ออยู่ครับเห็ดระโงก แต่ว่าก็ยังทันได้ออกไปทั่วเบิดทุกหม่องครับ เห็นเป็นบางหม่องครับ ผึ้งขาลายครับ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ
สองไข่เนาะ
แดงหนาครับ สองจูมงามๆ ครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็ดกินบ่ได้พัด
กินบ่ได้เด้อจ้ะ
เกิดหลายแฮงเนาะ
โอ้ย ต้องสอน
โอ้ย กินบ่ได้ครับ เห็ดอันนี้ เป็นเห็ดพิษเห็ดเบื่อครับ งามคักเนาะ
จ้ะ
เกิดหลายพร้อมครับ กินบ่ได้ครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
ย่างกายไปแล้วเนาะ แนมกลับมาครับ โอ้ย ดอก
เพิ่นแฝด
แบบใหญ่ครับ
เบิ่งติล่ะ สองดอกในดอกหนึ่งเนาะ โอ้ย ดอกเพิ่น
ดอกตุ๊กปุ๊กอยู่ครับ แดงหนาครับ
งามเนาะ
สองจูมครับ ผึ้งขาลายมีแต่จูมครับ
มันงามเนาะ
ผึ้งแดงครามครับ กำลังมาพ้อเป็นหมู่แน่เนาะ
จ้ะ
หลายดอกครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
เพิ่นเปื่อยเนาะ
เปื่อยจ้ะ
จ่งไว้ก็คือสิบ่ใหญ่ครับ
ฝนดีเนาะ
คันฝนห่ำนี่หาลายเนาะ ขาเน่าเปื่อยครับ กำลังงามครับรุ่นนี้
ดอกพอดีงามเนาะ
แดดส่องพอดีครับ จุ่มหนึ่งครับ
ขาตันดีอยู่เนาะ
อยู่นี่เป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
เกิดย้ายๆ กันครับ
ดอกนี่ แมงกินจนเบิด
จุ่มหนึ่งครับพี่นี่
หลายดอกเติบอยู่ ดอกงามๆ เนาะ
ดอกตัวนี้กำลังงามเนาะ
จ้ะ อุ้ย ดอกนี้ อุ้ย ดอกงามมากนะ ดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะพี่น้อง ได้แต่รุ่นนี้เนาะ
ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งนกยูงครับ ดอกเดียวบ่สาวก้อย
จ้ะ มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
เห็ดหยังสาวก้อย
เห็ดปวกจ้า พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง
อุ้ย
ปวกโพนจ้ะ
พ้อแล้วครับ
โพนปวกขาวเนาะ ออกบ่หลายปานใดจ้ะ
หากบ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ได้แกงอยู่ครับ โพนนี่
เอาโพนไปเบิ่งผัดบ่ออกเนาะ โพนนี่ก็บ่เคยเก็บจักเทื่อจ้ะพี่น้อง
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
กำลังสิบานครับ
กำลังพอดีงามจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ โพนนี่ ดอกน้อย ดอกน้อย ตอนนี้ขาเพิ่นอยู่ไส โอเค
ขาเพิ่นบ่ขึ้นมานำนี่ ขาเพิ่นผุครับ
ขาผุจ้ะพี่น้อง
ขาปวกกินครับ ทั้งล่าง
ออกบ่หลายก็ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเด้เนาะ ดอกนี่ ถ้าแมงบ่กินสิงามขนาด
ครับ
ปวกกินขา
ตัวกินขาเพิ่นเนาะ ปวกครับ
ดอกหนึ่งเลย แม่น จุ่มหนึ่งบ่ มื้อวานที่จังซี่แล้วเนาะ
ผึ้งนกยูงครับ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ขาแบบยาวครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคักคือเก่าเนาะ ตานี้ก็เต็มกะต่าเลยจ้ะพี่น้อง หลากหลายเห็ดเนาะ เห็ดระโงกนี่ก็พ้อสองสามหมู่อยู่จ้ะ หลายแต่เป็นไข่เนาะ จูมเพิ่นก็บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง มีแต่ไข่ ไข่ก็หมู่หนึ่งก็เป็น 30 ดอกอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดกอแดง เห็ดผึ้งแดงคาม เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็เป็นเห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดงก็มีแต่จุ่มๆอยู่เนาะ ตานี้เฮาก็เป็นเห็ดแดงคามแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกนี่ก็ไปพ้อเอาโพนหนึ่งเนาะ หาไสก็บ่เห็นจ้ะ โพนบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ โพนประมาณเกือบ 10 ดอกจ้ะ ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่เนาะมื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากวรรณกสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ตาหนึ่ง ตาสองก็เกือบเคิ่งครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หลายแต่เป็นดอกจูมเนาะ เห็ดเป็นมีแต่จูมครับ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ขึ้นตาปานใดครับ เมื่อวานนี้ได้ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เมื่อวานเก็บเอาดอกใหญ่เพิ่นไปเบิดครับ มื้อนี้เหลือแต่จูมครับ เห็ดระโงกนี่คันเป็นจูมก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะสาวก้อย
มีแต่ไข่เนาะมื้อนี้
ส่วนหลายสิเป็นไข่ครับ ส่วนหลาย ก็ไว้ถ้าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเนาะ สิเป็นจั่งใดครับ เห็ดระโงกเพิ่นสิเกิดเพิ่มบ่ครับ หรือสิออกส่ำนี่เนาะ เห็ดผึ้งแดงคามก็ได้อยู่ครับ มื้อนี้ได้หลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
ไปพ้อหมู่หนึ่งก็หลายดอกอยู่ครับ เห็ดปวกก็พ้อครับมื้อนี้ หากพ้อบ่หลายครับ พ้อโพนหน่อยหนึ่งครับ เห็ดปวก ถือว่ายังได้ยังหมานครับมื้อนี้ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัทก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัทก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ